ครับทุกคนวันนี้ก็พบกับอาจารย์อุ้มนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำนะครับ วิธีนะครับในการกรวดน้ำนะครับ หลาย ๆ คนนะครับอาจจะรู้สึกว่ากรวดน้ำมันสำคัญหรือเปล่าอาจารย์ต้องบอกนะครับว่ามันสำคัญพอสมควรสำหรับคนที่เขาเรียกว่ายังฝึกจิต หรือว่าจิตยังไม่นิ่งพอนะครับ เหมือนพระปฏิบัติหลาย ๆ องค์อาจจะบอกว่าไม่จำเป็นเพราะว่าจิตของท่านนิ่งพอแล้วนะครับแต่สำหรับเราเราเนี่ยนะครับ การกรวดน้ำนะครับจะช่วยนะครับในการทำให้หนึ่งเลยจิตเรานิ่งนะครับสองเลยก็คือว่าบุญเนี่ยนะครับจะส่งไปถึงและที่สำคัญเลยนะครับ คือฝากบุญเก็บบุญเอาไว้กับแม่พระธรณีนะครับ ในการกรวดน้ำนะครับสำคัญมากคือเราควรจะกรวดน้ำนะครับ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จทันทีนะครับครูบาอาจารย์นะครับบอกว่าทำไมถึงต้องทำบุญเสร็จทันที เพราะว่าเปรียบเสมือนนะครับ เรานะครับหุงข้าวนะครับ ข้าวเต็มจานกำลังร้อนๆเลยเนี่ยเหมือนบุญเรากำลังสุขใจนะครับ เราเพิ่งทำบุญเสร็จนะครับ เรากำลังมีความรู้สึกว่าอิ่มบุญรู้สึกว่าเอิบอิ่มรู้สึกปิติรู้สึกยินดี ตอนนี้นะครับจะมีพลังบุญที่มากนะครับ และเป็นพลังบุญที่บริสุทธิ์และเป็นพลังบุญที่แรงนะครับ เราควรที่จะกรวดน้ำนะครับ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จนั่นเองนะครับ ในการนะครับกรวดน้ำก็คือเราอาจจะเตรียมน้ำนะครับ เป็นน้ำที่อุณหภูมิปกติธรรมดานะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่วัดบางวัดก็อาจจะมีที่เราเขาเรียกว่าตอนที่พระท่านสวดก็คือให้เรากรวดอยู่แล้วนะ เราควรจะทำนะครับ ตอนนั้นเลยหรือว่าในการแค่เราจะไปปล่อยปลานะครับ หรือในการที่เราไปหยอดตู้ในการทำบุญที่วัดนะครับ แค่นี้เราก็ได้บุญแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกรวดน้ำได้เลยนะตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนการกรวดน้ำสำคัญมากนะครับ ควรจะทำหลังจากที่เรากรวดน้ำเสร็จ เพราะถ้าไม่งั้นนะครับ เหมือนเรามีข้าวร้อนๆ พอบางทีเราคิดเดี๋ยวค่อยกลับไปกรวดที่บ้าน เดี๋ยวเราค่อยไปทำตอนนั้นตอนนี้ ไอ้บุญที่เรามีนะครับ ก็เหมือนข้าวนะครับ กว่าเราจะขับรถผ่านไปถึงบ้าน ข้าวที่เรามีก็อาจจะตกหล่นนะครับ หรืออาจจะเย็นชืดไปแล้วกินก็จะไม่อร่อยอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้พลังงานบุญของเราที่เรามีนะครับ มันลดลงนั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครที่เคยบอกว่าเอ้ยอยากกรวดน้ำได้อีกไหมหลังจากที่ทำบุญแล้ว คุณควรจะทำให้ตัวเองรู้สึกปิติก่อนนะครับ เช่น เราเอารูปนะครับที่เราถ่ายไว้ตอนที่เราทำบุญนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ขึ้นมาดูแล้วรู้สึกว่าโอ้เรามีความสุขในการที่เราทำบุญนั้นๆนะครับ แค่นี้นะครับ ให้เรารู้สึกปิติก่อนนะ ให้รู้สึกว่าเราอิ่มเอิบใจก่อนนะครับ แค่นี้เราก็จะได้บุญอย่างต่อเนื่องคือเหมือนเขาเรียกว่าแค่ความรู้สึกปิติและยินดีนะครับ ตอนนั้นเราก็ถือว่าเรามีบุญแล้วเราจะกรวดน้ำได้ สวดมนต์ไหว้พระที่บ้านก็ควรที่จะกรวดน้ำนะครับ อย่าลืมเอาไปทำกันนะครับทุกคน แล้วมาพบกับอาจารย์อุ้มใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ